มนสิกาตโพ กระทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี่แหละ หมายความว่าไม่ได้ทำเล่นๆตั้งใจแล้วก็ศึกษา สังเกตหายใจอย่างไรกายจะสบาย หายใจอย่างไรมันจะผ่อนมันจะคลายหายใจอย่างไรจะมีความรู้สึกตื่นเต็มเบา มันเกี่ยวกันนะ ลมหายใจอันเดียวนี่เกี่ยวหมดเลยทั้งชีวิต ท่านจึงบอกว่าเมื่อทำอานาปานสติมากๆสติปัฏฐานทั้งสี่กายเวทนาจิตธรรม จะบริบูรณ์ มันเกี่ยวกับกายถ้าจัดลมหายใจให้เสมอให้ละเอียด กายก็ระงับ ไม่เจ็บปวดรวดร้าว ถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาลมหายใจผิดปกติ เวลาใดโกรธขึ้นมา ถ้าอยากให้มันหายโกรธไวๆก็คืนมาดูลมหายใจ ถ้ามันผิดปกติทางจิตมันขุ่นเคืองผู้ใด รีบคืนมาดูลมหายใจมันจะผิดปกติให้เห็น มันจะสั้นมันจะยาวมันจะ กระเสา มันจะขัดจะแย้ง มาจัดการกับลมให้มันดีๆหายใจใหม่ให้มันละเอียด ให้มันค่อยไหลออกไปมันค่อยไหลเข้ามาความโกรธก็หายไป เวลาใดจะทะเลาะกันที่บ้านนะ ผัวกับเมียกำลังจะทะเลาะกันหน้าดำตาแดงขึ้น ลองหายใจใหม่ๆให้มันราบเรียบเฉยๆคืนมาหาลมหายใจนี่ ตั้งใจให้ละเอียด จ่อสติลงในลมหายใจเหมือนแย่รูเข็ม เข็มมันมีรูเดียวเอาด้ายแหย่ หล่อหลอมสติลงมาตรงนี้ มันหายไป มันหายไปมันตั้งใจได้ ถ้าไม่เข้าใจก็สังเกตดูลูกเราหลานเรา เวลาเด็กมันโกรธผู้ใหญ่ก่อนที่มันจะร้องไห้มันทำอย่างไร มันจะหายใจแรงๆหายใจสั้นๆ มันจะ ซะก่อนแล้วมันก็ร้องไห้ขึ้นมา นั่นแสดงว่าอารมณ์มันถูกบีบคั้นด้วยความไม่พอใจด้วยความโกรธ ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ได้ยินข่าวลูกตายเสีย ได้ยินข่าวว่าผัวมีเมียน้อย ได้ยินข่าวว่าเมียมีชู้ ลมหายใจเป็นอย่างไร ผิดปกติขึ้นมาทันที ใครได้ยินข่าวไม่ดีกลับมาสู่ลมหายใจ ไม่นานปกติ ผิดปกติก็กลับมาอีก หัดทำบ่อยๆลองดูก็ได้พรุ่งนี้หากินของเผ็ดๆเวทนานะเผ็ดนั่นก็เป็นทุกขเวทนา เอาอะไรเผ็ดๆมากินดูสักคำแล้วก็ กลับคืนมาดูลมหายใจให้มันละเอียด ไม่ให้มันเร่าร้อนเหมือนเผ็ด เผ็ดก็จะหายไปโดยไม่รู้สึกตัวหายไปเร็วๆนั่นแหละ เวลาใดถูกแมงป่อง สัตว์มีพิษกัดต่อย ไม่ต้องไปสนใจกับพิษอันนี้กลับคืนมาปรับลมใหม่หายใจให้สบายเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น พิษเหล่านั้นก็จางหาย อวิสาขตมนสตา พิษก็จะไม่สามารถเข้าไปเสียบแทงในจิตในใจ มันละเอียดอยู่นะมันเป็นเทคนิคพวกพี่น้องชาวฮินดูในประเทศอินเดียโบราณ เขาฝึกแม้จะกินยาพิษแข่งกันเขาก็ฝึกแข่ง เขาฝึกปราณายามะ แต่เขาไม่ได้ฝึกมาเพื่อเกิดสติปัญญาทำลายอาสวะกิเลสเขาฝึกลมหายใจนี่ให้มีกำลัง หยุดหายใจนานๆเอาไปฝังดินแข่งกันเขาก็เอา เริ่มต้นตั้งแต่สัญญมะธัมเมนะ เริ่มต้นตั้งแต่สำรวมใจจากอารมณ์ทั้งห้าเริ่ม ต่อมาสู่การข่มใจ จากข่มใจแล้วเขาก็มาฝึก อาสนะ คือฝึกท่านั่ง นั่งขัดสมาธิ หัด ไดมอนด์พอเชอร์เอาขามาขัดกัน เขาหัดอันนี้เป็นนักเลงสมาธิในอินเดียพวกฮินดูโบราณ เขาเอาขาของเขาเนี่ยมาขัดกัน เขาจะเอาขาเขาขัดกัน พวกเรา ไม่ได้ฝึกนี่จะไม่รู้เขาฝึกมีขาหักขาหักอย่างอาตมานี่ก็ฝึกได้นะฝึกเอามาหัดทับเข้าอย่างเงี้ย ตัวนี้เมื่อเวลามันเป็นสมาธินี่ มันไม่ล้ม หลับแล้วมันก็ไม่ล้มไปไหนก็ไม่ล้ม เขาฝึกอย่างนี้เขาเรียกฝึกอาสนะฝึกท่านั่ง จากนั้นเขาก็มาฝึกลมปราณปราณายามะ หายใจเข้ายาวๆลึกๆหยุดเอาไว้ดันเข้าไปทั่วร่างกาย ไม่พอดันเข้าไป หลังจากนั้นก็หยุด ให้ที่มันเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปหล่อเลี้ยงอะไรกันตาม ช่องว่างของร่างกายหัดหยุดอยู่นานๆปล่อยออกมาหาดไปอย่างนั้นจนนานๆค่อยหายใจทีหนึ่ง เอาไปเอามาก็ หยุดหายใจไปได้นานๆพอเกิดอะไรกระทบกระเทือนทางกายทางจิตเขาก็ กลับมาดูลมหายใจเขาเฉยนิ่งอยู่ตรงนี้ กินยาพิษแข่งกันก็ไม่เป็นไรเขาฝึกไปทางนั้นแต่เขาไม่ได้ฝึกไปเพื่อจะปราบกิเลส หลังจากฝึกลมแล้วทีนี้เขาก็จะไปฝึกเพ่ง ฝึกเพ่งอันใดอันหนึ่ง เพ่งดินให้มันติดหูติดตาเพ่งน้ำให้มัน ติดตาหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นโดยอาศัยปรับตัวนี้ให้มันอยู่แล้ว ปรัตยาหานะ ต่อมาก็ทยานะให้มันเข้มข้นเข้าไปอีกเพ่งจนเกิดไฟลุกวาบ เพ่งจนเกิดน้ำเห็นดินเป็นน้ำเหยียบเป๊กลงไปเป็นโคลนเป็นตม อาศัยกำลังจิต เพราะฉะนั้นเราเห็นรอยเท้าอยู่ตามภูตามผา บางทีรอยเท้าคนเนี่ยเมื่อสัก10 วันนี้ก็ลงหนังสือพิมพ์มาแล้ว จังหวัด กาฬสินธุ์ ว่าเห็นรอยเท้าคนโบราณยาว70 เซนติเมตร อำเภอเขาวงที่ใกล้ๆน้ำตกตาดทอง คนถ้ารอยเท้ายาวตั้ง จะ70 เซน เหยียบอยู่ในแผ่นหิน